สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมา รีวิวเกม ที่ชื่อว่าเกม Vainglory นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจ ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องเอาใจสำหรับ พวกที่จะเรียกว่าพวกไหม สำหรับคนที่นะฮะชอบเกมแนวแบบว่า MOBA นะครับสำหรับเกมนี้ผมขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้เกม MOBA นะครับถ้าจะอธิบายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะฮะก็คือเกมนี้จะออกแนวประมาณว่าคล้ายๆกับพวกเกม .A หรือไม่ก็เกม HoN อะไรประมาณนี้ฮะแบบเดียวกันเดะเลยนะครับผมจากที่ผมได้ลองมาแล้วก็ได้ลองเล่นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ผมเลเวล3อยู่นะฮะก็ ถือว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ดีแบบว่า โอ้นี่คือแบบประมาณว่าคิดเลยว่าเฮ้ยนี่คือเกมมือถือเหรอวะอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเล่นให้ดูว่ามันจะสนุกแค่จะแบบน่าเล่นแค่ไหนสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้นะครับห้ามพลาดนะฮะ สำหรับโหมดแต่ละอันนะครับมันก็ผมยังไม่มั่นใจเพราะว่าผมเพิ่งลองเล่นดูเหมือนกันนะว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าเท่าที่ผม ดูคร่าวๆมานะครับกดตรง play ตรงเมื่อกี้นะครับแล้วก็มันจะมีโหมดตรงเนี้ย โหมดที่จะ ให้ไปสู้กับ คนที่ออนไลน์อยู่นะตอนนี้นะครับก็คือ เนี่ยโหมดตัวนี้นะครับ อะไรโหมดเนี่ยโหมดข้างบนสุดนี่นะครับเนี่ยฮะจะเป็นอันนี้ส่วนตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นโหมด ที่เอาไว้สำหรับสู้กับบอทนะฮะหรือว่าฝึกฝนนะครับตรงนี้เราสามารถสู้กับบอทแล้วก็สามารถที่จะให้เพื่อนๆที่ออนไลน์อยู่เนี่ยมาเล่นกับเราได้แต่ว่าเขาจะไม่สามารถที่จะเล่นฝ่ายตรงข้ามของเราได้เราต้องสู้กับบอทนะเหมือนกับเราลองเล่นลอง skill ลอง ตัวละครตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ผมได้ลองเล่นไปแล้วล่ะนะฮะก็โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยโหมดข้างบนที่ว่าเล่นกับ คนทั่วไปเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะกดเข้ามารอได้เลยนะครับเหมือนคล้ายๆกับพวกเกมฮอนอะไรเงี้ยรอคิวฮะ รอคิวที่จะเป็นคิวจับคู่นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะรอคิวจับคู่เลยละกันนะฮะแล้วก็พูดไปด้วยนะครับ รอกันไปเรื่อยก่อนนะฮะรับรองว่าสำหรับใครนะครับคนไหนนะที่ได้เข้ามาดู คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว รับรองว่าชอบแน่ๆนะฮะแล้วก็การกดการบังคับก็ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับคนที่ เล่นเกม2มืออยู่แล้วนะ <laughs> ผมก็ชอบเล่นเกม2มือ เล่นมือถืออย่างเงี้ยเนี่ยฮะก็กดเข้ามานะครับเราก็จะได้รับคิวรอคิวนะครับตอนนี้ มีเพื่อนที่เข้ามารอเล่นอยู่ตอนนี้4คนนะครับเราต้องรอให้ครบ6คนก่อนนะเราถึงจะเล่นได้ถ้ามันไม่ครบเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับก็คือไม่ครบก็ต้องรอใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวมันก็จะเข้าไปให้ใหม่นะฮะก็ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็อยากให้พี่น้อง
<coughs> อ๋อแล้วแม่งไม่เข้าวะ อ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าเองแล้วกัน
ขี่จักรยานต่อไป
รอสักครู่นะครับ ใจเย็นๆนะฮะจะเล่นเกมอย่างนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งที่มันอาจจะรอช้านิดนึงก็เพราะว่าเกมมือถือเนี่ย คนจะไม่ค่อยเล่นกันนานนะครับจะมานั่งจ้องมือถือเล่นในมือถือทั้งวี่ทั้งวันเหมือนนั่งเล่นคอมตามร้านเกมมันก็คงไม่ใช่อะเพราะว่ามันก็ทั้งเปลืองแบตเปลืองอะไรโหเยอะแยะมากมายนะฮะ เฮ้ย อันนี้มันคิวมันนานจังวะ ก็รอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับก็พูดคุยกันไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ผมจำไม่ได้นะว่า เป็นคลิปที่เท่าไหร่ละรู้สึกจะเป็นคลิปที่10แล้วมั้ง <laughs> ผมไม่ได้อัพมาหลายวันนะครับ <coughs> ยังไงก็ขอบคุณไว้ด้วยขอบคุณสำหรับคนที่มาดูคลิปนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามกันอยากจะดูกันว่า ผมจะเอาเกมอะไรใหม่ๆมารีวิวให้ดูมาแนะนำกันให้ดูก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกันนะครับกดติดตามกันนะฮะ ให้กำลังใจกันนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บ ตรงนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะผมกลัวบอกว่า มันจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจไม่เปิดดีกว่า เพื่อความชัวร์นะฮะ เกมของค่ายไหนก็ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ก็คือเล่นแล้วสนุก โอเคมากอะเอาง่ายๆกด accept แล้วไม่ได้ล่ะ เชื่อ กดรอใหม่อีกแล้วเหรอ มันนานอย่างนี้วะ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วันนี้ก็
อะไรเนี่ย คูลดาวน์เหี้ยอะไร
เรามีชนบท
อะไรของมึง
พร้อมที่จะเป็น
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะ
ให้เร่งเพิ่มนักท่องเที่ยว
โอ้
ไปยังตามจังหวัดต่างๆได้อีกด้วย
คูลดาวน์หนึ่งนาที
นิยมจากทั่วโลกนะครับ
โอ้ต้องรอเหรอ
เขาการไต่เขาการเดินป่าอะไรแบบนี้
งั้นเอางี้ฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำในโหมดของเล่นกับบอทก่อนแล้วกันแต่ว่าจะมีเพื่อนๆที่มาออนไลน์เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่ามันรู้สึกมันนานแล้วเดี๋ยวคนอื่นที่เข้ามาดูจะเบื่อเอานะฮะ อันเนี้ยถ้าจะกดเข้าไปเล่นตรงตรงบอทก็ตรงนี้นะครับตรง Basic Bot เนี่ยนะฮะ คือเราเล่นกับบอทนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวกดเข้าไป เอายังไม่ได้อีก เฮ้ย คืออะไรเนี่ย cooldown 1 นาที ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ร้องเรียนบัตรก็ถูกร้องเรียน
อะไรวะ
ต้องตรวจสอบนะทำให้มัน
นะฮะมีข่าวของเกมนี้ด้วยนะ รู้สึกว่ามันมีแบบว่า
ทำอะไรก็ให้มันดี
เขาจะแข่งขันกันด้วยเนี่ยฮะ มีแบบแข่งขันเหมือนเกมฮอนเหมือนเกม .A เลย สุดยอดครับ แข่งขันกันด้วยนะฮะ
ต้องช่วยกันดูแลกันอย่าให้เกิดขึ้น
ได้ยังวะเนี่ย ไหน รอได้แล้วครับผม เมื่อกี้มัน cooldown ไป1 นาที รอเป็นเพื่อนผมหน่อยแล้วกันนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เกมนี้มันต้องได้รออ่ะ เออ
แพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย
<coughs>
ก็กำลังจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ
สักครู่สักครู่สักครู่ใจเย็นเด้อ
มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการ
อาจจะได้ยินเสียงของ ผู้นำประเทศพูดอยู่ในทีวีด้วยนะครับ อันนั้นอย่าไปสนใจนะ
อยู่แล้วนะครับ งานดังกล่าว
รอสักครู่
2-6 กันยายนนี้ณศูนย์การแสดง
เฮ้ยทำไมมันนานอย่างวะ
เมืองทองธานี
อ้ายนานจังเอ้ย
การวิจัยและพัฒนาที่จะทำให้ทรัพยากรสมุนไพรของไทยที่มี
โอ้ยเร็วๆดิเฮ้ย
ความถึงภูมิปัญญาของไทยของแพทย์แผนไทยเหล่านี้ไปสู่ตลาด
<coughs> อ้อก็เดี๋ยวพูดไปต่อแล้วกันแมตช์หนึ่งเนี่ยเล่นเท่าที่ผมเล่นมานะ หลังจากที่ผมเล่นมาเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีนะครับ ไม่นานไม่ นานหาที่เหมือนกับ .A หรือว่าเล่นฮอนบางทีเล่นฮอนเล่น .A อะไรเงี้ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงก็มี แต่อันนี้เวลาจะสั้นกว่านะครับ <coughs> เอ้ยนานจังวะ รอแป๊บนะครับ มันช้ามากเลย คือ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนรอเล่นน้อยละมั้ง ไม่เอาแล้ว เอาโหมดบอทนะ cancel เลย เล่นกับบอทดีกว่าครับ ไวกว่าเยอะ บอทก็ต้องรอนะฮะ รอคนที่จะเข้ามาเหมือนกัน สักครู่ คืออะไรวะเนี่ย กด accept ไว้ เพื่อที่จะมันจะได้หาคิวให้ใหม่ เกมมือถือก็อย่างเงี้ยฮะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนคอมสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นเกมคอมเนี่ยโอ้คนเล่นเยอะเหมือนกัน เกมมือถือก็นะ กดเข้ากดออกกดดูอย่างเงี้ยตลอด รอสักครู่ครับ โอ้ย ผมก็อยากเล่นให้ดูมากๆแล้วเนี่ย เลือกตัวละครได้แล้วฮะ อันนี้โหมดนี้มันเป็นเล่นกัน3คนนะครับ กับเพื่อนที่เข้ามานะฮะ ก็เนี่ยครับตัวละครที่มีให้เราเลือกเล่นนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวละครฟรีครับ ให้เราเล่นประมาณนั้น เดี๋ยวผมเล่นตัวไหนบ้าง นี่ ตัวนี้ แล้วกัน ตัวนี้คล้ายๆกับอาชีพฟิน ในเกมอนนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง <coughs> พร่ำเพรื่ออยู่นานนะฮะ หลังจากที่รอคิวมา เรากำลังจะได้เล่นแล้ว <laughs> โอ้ย มีแต่ได้รอต้องรอ รอ แล้วก็รออย่างเดียวครับ สำหรับเกมนี้ <laughs> นี่มาแล้ว เนี่ยฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภาพในเกมนะฮะ นี่อย่างนี้เลยนะครับผม อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมซื้อของก่อน เราสามารถที่จะออกของตามที่มันแนะนำก็คือตัวข้างบนนะครับ บนนี้ ก็คือมาแนะนำให้เราออกของอะไรบ้างนะ อย่างแรก ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรหรอก ผมก็ออกของที่มันแนะนำอ่ะ ก็เนี่ย ซื้อไป มาแนะนำอย่างนี้ก็ซื้อตามนี้แล้วกันนะฮะ มันจะตอนแรกๆเนี่ยมันจะวิ่งช้าช้าๆแบบนี้นะฮะ ตามภาพ อย่าไปสนใจมันนะครับ โอ้ ลืมอัพ ลืมอัพ แต่ภาพมันก็จะมีกระตุกกระตุกบ้าง เนี่ยฮะ มาดิ มาดิ ตาย ตาย บอทมันค่อนข้างจะกากนึงนะ เนี่ยชีปืน เล่นกับบอทนะ แต่ว่า สองคนนี้ที่เล่นอยู่กับผมเนี่ย คือคนที่ออนไลน์อยู่นะ ก็คือเหมือนกับว่ามาฝึกซ้อมอยู่นะครับ มาเริ่มเล่น เริ่มฝึกซ้อมกัน <coughs> ก็ โดยรวมก็ เหมือนกันกับฮอนเดะฮะ ไม่แตกต่างเลย สำหรับคนที่ชอบเกมนี้ห้ามพลาดนะ มาแล้วบอทมาแล้วบอทมาแล้ว มาสิมาสิน้อง อัพ skill ได้แล้วครับ ไอตัวนี้แทงให้สุดๆ สุดยอดจริง มึงเก่งจังนะ ตายแน่มึง โอ้โห รีบกลับบ้านด่วน ไอเทม เวลาเราออกมาเนี่ย พอเราออกครบแล้วเราสามารถกดใช้ได้ด้วยนะครับสำหรับไอเทม ของมันนะฮะ โอ้ย โดนเว้ยเฮ้ย โดนป้อมยิงเนี่ยหนักมากเหมือนกัน แรงโคตรๆ ไหนมึงอยู่นี่เหรอ เจอกูไหม นี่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  เอาให้แตกครับ เอาป้อมให้แตกครับผม ใกล้แตกแล้วฮะ เออ โหออกซะเออเลยลาวออก <coughs> ใช้เวลาเล่นแมตช์หนึ่งสำหรับอันนี้เนี่ยเล่นกับบอทเนี่ยไม่นานไม่นานไม่นาน ไม่นานมาก อยากคิวแม่งจริงเลย โอ้ไอ้นี่ก็ <laughs> ใช้ได้ <coughs> เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะฮะผมก็เล่นให้ดูไปเรื่อยๆเล่น ให้มันจบแมตช์ก่อน ตูมจึมจึมจึมเฮ้ยเฮ้ย วิ่งดิครับถอยดิถอยดิมึงจะอยู่ทำไมล่ะ โอ้ย ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยถ้าผมไม่ได้นั่งเล่นในหน้าคอมเนี่ยผมเล่นในมือถือเกมนี้ ผมนานมากเลยสำหรับเกมนี้นะ มันสนุกอ่ะ อาจมีบ้างนะเพราะว่า โปรแกรมมันเป็นที่โปรแกรมมันน่ะ โปรแกรมที่เอามาอัดเนี่ยครับบางทีแบบว่า มันจะมีกระตุกบ้างมันกิน แรมอะไรเงี้ย อัดในมือถือเนาะ ทำใจต้องทำใจนิดนึง ยิงให้แตกเลยแล้วกัน แตกดิเออมึงมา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 นี่มึงมานี่ เอออะไรวะ โดนอะไรวะเนี่ย <coughs> โอ้ยวิ่งไปไหน <coughs> อาชีพนี้คล้ายๆกับฟินเลยเป๊ะ ตูม skill ใส่ skill ไปครับใส่ skill ไปครับ ผมยิงไกลด้วยไงได้เปรียบนี่ kill ไปหนึ่งแล้วฮะ ฮู้ฮู้ นี่ <coughs> เดี๋ยวถ้า คลิปหน้า ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เข้าไปเล่นโหมดที่เล่นกับคนจริงๆซึ่งก็ไม่ง่ายนะ ที่ผมไปเล่นมานะแม่งก็เก่งจริงอะ คนออกแบบเกมนี้ก็แจ๋วเก่ง ยอมรับ ผมเคยคิดนะว่าเอ้ยแม่งจะมีเกมแบบ MOBA แบบนี้ในมือถือไหม พอมาสักพักหนึ่งสุดท้ายมีจริงๆ จริงๆมันไม่ได้มีแค่เกมนี้นะครับ มันมีหลายเกมที่ผม กดเข้าไปหาโหลดดู คิวแม่งเลยนี่มึงเดี๋ยววิ่งไปไหนเดี๋ยววิ่งไปไหน มัน ไม่ได้มีเกมเดียวนะฮะแต่ว่า <coughs> มันมีหลายเกม นอกจากเกมนี้แล้วเนี่ยยังมีเกมอื่นๆด้วยแต่ว่า ผมไม่ได้มารีวิวให้ดูเฉยๆแต่ว่า โดยส่วนตัวผมชอบเกมนี้มึง เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับเวลาสมมุติเลือดเราน้อยอย่างเงี้ยเราก็กดตรงลูกศรตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับมันก็จะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านไปเติมเลือดนะฮะ อันนี้ก็ได้แล้วอันติได้แล้วนะครับ ออกตามที่มันให้ออกเงินเราเยอะ นี่ ซื้อตามที่มันให้ซื้อเลยตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อรองเท้าเลย แต่ว่าก็ตามที่มันแนะนำมาก็เอาตามนั้นเลย เราสามารถกดมาดูได้อย่างนี้ด้วยนะครับกดค้างตรงแผนที่นะครับแล้วก็สามารถเลื่อนดูได้อย่างนี้ นะฮะเลื่อนดูได้แล้วก็รอให้ตัวของเราเนี่ยวิ่งมานะครับ เราแค่รออย่างนี้อย่างเดียว <coughs> เร็วๆเนี่ยเพื่อน เวลาไม่มีรองเท้านะครับมันก็ค่อนข้างจะวิ่งช้านิดนึงแต่พอมันใส่ รองเท้าแล้วเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นโอเคขึ้นนะครับ นี่อันตีใส่นี่อันตีอันตีอันตียิงตุ้มโอ้ยโดนไม่เต็มว่ะ ไม่ตายผมวิ่งไม่ อย่าใส่ใจนะครับถ้ามันกระตุกนิดนึงนะฮะอย่างนี้แหละครับเล่นกับบอทเนี่ยบอทค่อนข้างกาก เรียบร้อยฮะ สู้กูได้ปะล่ะมึง เก่งกับบอทนะ <laughs> บอทกากอย่างยิ่ง <coughs> นี่ใกล้จะชนะแล้วครับตอนนี้เล่นไปทั้งหมดแค่8 นาทีเองนะ นี่จะถึงบ้านมาแล้วเนี่ย อัพก่อน อัพ skill ให้เต็มก่อน ตามครับ ตามครับ มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิ มึงมานี่ มึงมานี่ มานี่ มึงไปไหน มึงวิ่งไปไหน เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ ตูม ตูม ผมเก่งนะฮะ เก่งกับบอทนะ เฮ้ย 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 ยิง ยิง คิวไปแล้ว7ตัวครับพี่น้อง <laughs> เก่งกับบอทครับ เหมือนฟินทุกประการนะครับสำหรับตัวนี้ในเกมฮอนนะ เหมือนทุกประการเลย ไม่มีอะไรที่เรียกว่าไม่เหมือน เป๊ะ เหมือนเป๊ะ ไม่ต้องสืบ ยิงแม่งดิ9ตัวแล้ว เอ้า เอาไอ้เหี้ย มึงมา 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 สู้ได้เปล่า นี่ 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 เหมือนโรคจิตเลยว่ะ ยิงให้มันจบแมตช์ไปนะฮะ คิวไป10ตัวแล้วทั้งหมด ตอนนี้ก็เวลาก็9นาทีฮะ ถือว่าเป็นเวลาที่น้อยนิดมากๆ ผมไม่กลับไปไหนอะยิงแม่งเลยเนี่ย ไม่เคยกลัว ไม่กลัวมึง ไม่กลัวมึง ยิงคิว คิว คิว เว้ย คิว คิวอย่างเดียว นี่ นี่ 11ตัวฮะ แม่ง ใกล้แล้วครับ บ้านคู่ต่อสู้ใกล้จะแตกแล้วนะ <coughs> สำหรับใครที่มาเห็นเกมแล้วนะครับ อยากจะโหลดมาเล่น หาโหลดเลยนะ แล้วก็มาเจอกันหน่อยนะฮะ อยากมีเพื่อนเล่นนะครับ เป็นคนไทย ผมว่านะคนไทยน่าจะเล่นเยอะเหมือนกัน นี่ครับ หลุมบ้านนะฮะ บ้านจะแตกแล้วฮะ จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว ไม่ใช่น้ำแตกนะ <laughs> โอเค บ้านแตกเรียบร้อย เราก็ชนะไป ก็นะฮะ จริงๆของผมขี้เกียจออกอะ่ะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันมีนกให้ใช้ <laughs> มีอะไรไหม มันเหมือนแบบพวกเกมที่เล่นในคอมไหม ซึ่งผมไม่แน่ใจไม่รู้ ถ้าต้องเดินกลับบ้านไปเรื่อยบางทีมันก็ขี้เกียจอะเนาะ แต่ก็ เอาเป็นว่า ค่อยว่ากันอีกที เนี่ยฮะ เวลาเราสู้ เล่นฝึกซ้อมไปแล้วก็จะได้ EXP เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลของผมเนี่ยก็เลเวล3นะฮะ อ่าฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพเกมนะ แล้วก็ การเล่นของมันนะครับ ในตัวโหมดของมันที่เล่น มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่างว่าแหละเกมมือถือมันก็ นะ ถ้าเราเล่นประมาณนี้ก็ถือว่า work แล้วก็โอเคสุดๆแล้ว ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้ add friend ได้ด้วย ซึ่งก็พิมพ์ชื่อเพื่อนนั่นแหละ เนี่ยพิมพ์ชื่อเอาว่าเราจะพิมพ์หาใครอะไรแบบนี้นะครับ ชื่อใครอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนนี้ก็เก็ตนี่ก็เป็นส่วนของการขายของ ขายพวกตัวฮีโร่ขายพวกอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะซื้อได้ถ้าเรามีเงินที่เราเล่นนะครับ ในโหมดแต่ละโหมดเงินสะสมนะฮะ เราสามารถเติมได้นะ ตอนนี้เงินผมมีอยู่แค่1,000กว่าบาท 1,300เอง แต่ว่าในส่วนของตัวละครเนี่ยนะ ก็มีประมาณเนี้ยมีเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะมาก ก็ต้องรอให้มันอัปเดตไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีให้เลือกเล่นเยอะกว่านี้นะครับสำหรับเกมนี้ ก็ 8,000 เนี่ย แพงไป เอ้ย ตัวนี้ 800ว่ะเฮ้ย 2,000 ก็มีฮะ แต่ว่าขอใช้ตัวฟรีไปก่อนละกัน <laughs> อ๋อไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรแล้วฮะ เนี่ยประมาณนี้แหละครับสำหรับตรงปาร์ตี้เนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ก็คือกดเข้ามา หลังจากนั้นก็สามารถที่จะชวนเพื่อนเราให้มาเล่นได้นะครับ ชวนเพื่อนให้มาเล่นด้วยกัน กดเข้ามาอย่างเงี้ยเหมือนสร้างห้องอ่ะ แล้วก็ชวนเพื่อนที่เป็นเพื่อนเราอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาเล่น แต่ผมไม่รู้ว่า ชวนมาเล่นยังไง <laughs> ก็ไม่รู้จริงๆอะนะ เนี่ยแล้วมันก็จะมี อีกโหมดหนึ่งที่มันยังล็อกอยู่นะครับ คือผมน่าจะต้องเลเวลเยอะกว่านี้ก่อนนะ ผมถึงจะเล่นได้เนี่ยที่มัน เป็นเครื่องหมายตัวล็อกอยู่อะ ลูกกุญแจอะไม่แม่กุญแจตัวล็อกแม่กุญแจอยู่อะ มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นโหมดอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าๆถัดๆไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้อีกที ในส่วนของที่ยังติดค้างอยู่ก็เป็นโหมด Castle Match นะครับ ที่ ยัง ไม่ได้มาเล่นให้ดู โหมดที่เล่นกับคนจริงๆนะครับ 3-3 นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ <coughs> ได้มารีวิวอีกที เดี๋ยวจะมา รีวิว เอ้ย เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ดูแบบโหมดบอทไปก่อนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว วันนี้ก็เดี๋ยวหมดเวลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ดูใหม่ แล้วก็จะหาเกมอื่นๆที่มันสนุกสนาน น่าเล่นหลายๆเกมมาแนะนำให้ดูอีกทีนะครับสำหรับ วันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ